นี่นะคะ เป็นซุ้ม ซุ้มการงานนะคะ เตรียมตัวไว้พรุ่งนี้เพื่อจะได้ใช้นะคะ นะคะนี่นะคะ ต่อไปเป็นซุ้มคณิตศาสตร์นะคะ สีสันสวยงามเลย นะคะ เตรียมงานพรุ่งนี้ นะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นซุ้ม กลุ่มสาระ สุขศึกษาและพละศึกษานะคะ อุ้ยซุ้มนี้ซุ้มอะไรคะ ซุ้มอะไรเอ่ย โอ้ยซุ้มประวัติศาสตร์ <laughs> ไม่ใช่นะคะ อ่านี่คือศิลปะนะคะ ซุ้มศิลปะ คุณครูศิลปะ ป่านนี้ยังไม่กลับทีนะคุณครูศิลปะ
วุ่นวายอยู่เลย คนเดียวด้วย
คนเดียวด้วยน่าสงสารจังเลย ไม่กลับทีนะคะนี่นะคะ ต่อไปนี่ซุ้มอะไรเอ่ยลูก ซุ้มของสภานะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะอุ้ยสวยเชียวสภาของเรา
กาจะได้หลัง
ทำอะไรคะ
ทำซุ้มค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะ
โอ้ย
ยืนในนี้บังเขาก่อน
นี่คนสวย คนสวยหาตายาวไม่กลับบ้านแล้ว <laughs> นอนบ้านเพื่อนเหรอ โอ้ อ่าต่อไปต่อไปต่อไป ระวังระวัง ซุ้มอะไรคะซุ้มนี้ซุ้มอะไรเอ่ย
ตรงนี้ซุ้มภาษาญี่ปุ่น
ซุ้มภาษาไทยนะคะซุ้มนี้ซุ้มภาษาไทย ดูคุณครูยังไม่กลับทีวันนี้ อ่าอ่า เฮ้ยมีผู้ช่วยกิตติมศักดิ์ด้วย จ้าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว <laughs> อ่านี่ค่ะผลงานของภาษาไทยนะคะ อ่าต่อไปเป็นซุ้ม วิทยาศาสตร์นะคะ
ของบ้างอะไรอ่ะ รำพุตัน
โครงงานจ้าอันนี้โครงงานที่ไปแข่ง
นี่ในงานนี่ในมีอะไรนี่
มีไว้เช็ดหน้าเรานะ
ไม่มีอะไรสักอย่างนี่ซองเปล่านี่คือ
อ๋ออันนี้เขาลองก่อนไม่มีมันมีที่ใส่อยู่ ต่อไปนะคะ ไปต่อไปต่อ นี่อุโมงค์ฆ่าเชื้อ ฝ่ายวิทยาศาสตร์เนาะ ก็มีอุโมงค์ฆ่าเชื้อเรียบร้อยเลย มาเนาะ ครูด้วยร่วมกัน ซุ้มอะไรคะนี่ ซุ้มอะไร <laughs> พูดไม่ออกเลย Hello teacher What are you doing? <laughs> Teacher อายค่ะ teacher <laughs> ว้าว นี่ซุ้มอะไรเอ่ย English นะคะ English นี่ซุ้มศาสนานะคะ
เอาเอาตั้งนี้ก่อน
คนสวย คนสวยศาสนา ซุ้มอะไรเอ่ย โอ้ย งามเชีย สาวสาวซุ้มนี้งามเพนะคะ ต่อไปสุดท้ายได้แก่ซุ้ม ซุ้มสังคมนะคะ นี่ รีโนเวท ไอเดีย นี่นะคะ สังคม ดอกมีดอกซากุระด้วย กำลังแปะกำลังแปะนะคะ ประตูนะคะ ประตู ประตูหัวใจนะคะ เข้าไปนะคะ ไปข้างใน มีอะไรโอ้นี่เป็นผลงานของนักเรียนนะคะ นี่ ผลงานนักเรียน นี่ นี่มัสยิดทัชมาฮาลนะคะ นี่พีระมิดก็มี โอ้ยนี่ก็ หมดแล้วนะคะ